ถ่ายแข็งกินยาระบายตัวไหนดี คุณแม่กันหาถามว่าเนี่ยค่ะที่คำตอบนะคะกรณีที่เวลาเลือกยาระบายค่ะ เราจะประเมินคนไข้ก่อนว่าถ้ามีอาการถ่ายแข็งเนาะก็อาจจะต้องเลือกตัวที่ดูดน้ำเข้าลำไส้ ก็คือพวกกลุ่ม Milk of Magnesia หรือ MOM หรือว่ากลุ่ม Lactulose ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากคนไข้ไม่ได้ถ่ายแข็งแต่ไม่มีแรงเบ่ง เราอาจจะต้องใช้ตัวกระตุ้นลำไส้เนาะพวกมะขามแขกบิซาโคดิล หรือถ้าบางคนถ่ายไม่ออกมาก ไม่ถ่ายมาหลายวันเนาะเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยอาจต้องใช้ยาสวนลำไส้ก่อน แต่สำหรับคนที่เป็นเบื้องต้นเป็นน้อยๆนะคะ หรือว่าจะเริ่มปรับสมดุลลำไส้ไม่ค่อยกินกากใยค่ะก็ใช้พวกกลุ่มไฟเบอร์นะคะ ก็จะปลอดภัยในกลุ่มผู้สูงอายุ แต่ทั้งนี้การกินยาไม่ใช่ทางออกทางเดียวนะคะ ต้องไปหาสาเหตุและปรับพฤติกรรมด้วย เช่น ถ้ากินน้ำน้อยก็กินน้ำเยอะๆ กินผักผลไม้น้อยก็กินผักเยอะๆ แล้วก็อย่าไปนอนหรือนั่งเยอะๆ ก็คือกินแล้วก็ต้องมีการเคลื่อนไหวเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะ หรือถ้าหาสาเหตุเกิดจากฟันไม่ดีเคี้ยวไม่ได้เงี้ยก็ต้องไปหาหมอฟันนะคะ หรือถ้ามียาตัวไหนที่เป็นสาเหตุแล้วเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้และจำเป็นก็ต้องใช้การปรับพฤติกรรมและก็กินยาระบายช่วยค่ะ